ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Toyota Hilux Vigo Champ
กลับสู่เบรกที่2ค่ะกีฬาโดนๆวันนี้มีเรื่องอะไรคะพี่แชมป์
วันนี้เรื่องแรกคุณผู้ชมเป็นเรื่องของกอล์ฟนะฮะ
ค่ะ
กอล์ฟรายการนี้ใหญ่มากแข่งกันที่ประเทศจีน
ค่ะ
ชิงเงินรางวัลกันมากกว่า80ล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะฉะนั้นต้องมาลุ้นกันว่าถ้าเกิดการแข่งขันรวมเนี่ยชิงเงินกัน80ล้าน
80 ล้านบาท ค่ะ
คนชนะจะได้เท่าไหร่
อืม
แล้วก็มีโปรกอล์ฟไทยคนหนึ่งนะฮะคือถ้าเกิดไปดูใน Instagram เขาเนี่ยนะครับความฝันสูงสุดของเขาก็คืออยากได้รถสปอร์ตอยากได้รถ Ferrari นะฮะฉะนั้นถ้าเกิดการได้แชมป์รายการนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
จะได้ตังค์เท่าไหร่และผมคิดว่าฝันที่เขาอยากได้รถสปอร์ตอาจจะมาเร็วกว่าที่เขาคิดก็ได้เพราะสิ่งมหัศจรรย์นั้นได้เกิดขึ้นแล้วในวงการของกอล์ฟไทยแชมป์
ใช่แล้วค่ะ จัดไป
คุณผู้ชมครับกีฬาที่กำลังมาแรงตอนนี้นอกจากฟุตบอลแล้วก็มีกอล์ฟเนี่ยแหละครับที่คนไทยทำผลงานได้ดีสร้างชื่อเสียงจนเป็นที่รู้จักระดับโลกล่าสุดในการแข่งขันกอล์ฟเซินเจิ้นอินเตอร์เนชั่นแนลที่ประเทศจีนซึ่งบอกเลยนะครับว่านี่เป็นรายการที่ใหญ่มากชิงเงินรางวัลรวมถึง80ล้านบาทโดยแชมป์รายการนี้จะได้เงินรางวัลทั้งหมด 13.5 ล้านบาท การแข่งขันนั้นสูสีมากนะครับก่อนที่สุดท้ายจะเป็นการชิงกันระหว่างหลีเฮาตงนักกอล์ฟจีนในชุดน้ำเงินกับโปรอาร์มกิรเดชอภิบาลรัตน์ในเสื้อสีเขียว และก็เป็นโปรอาร์มครับที่จัดไปพัดลูกนี้ลงไปแบบสุดสะใจคว้าแชมป์เซินเจิ้นอินเตอร์เนชั่นแนลคว้าเงินรางวัล 13 ล้าน5แสนบาทไปครองซึ่งนี่ก็เป็นแชมป์ยูโรเปียนทัวร์ในรายการที่ 2 ของโปรอาร์มนะครับยินดีด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเราได้เห็นสุดยอดนักกีฬาไทยที่ไปคว้าแชมป์และสร้างชื่อเสียงระดับโลกกันแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าการจะเป็นนักกีฬานอกจากจะเก่งแล้วยังต้องมีการสนับสนุนที่ดีด้วยซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้เห็นความสำคัญในการปั้นเยาวชนไทยที่มีความสามารถทางด้านกีฬาจึงเกิดโครงการดีๆอย่างโครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาชายแดนใต้ขึ้นมาโดยหนึ่งในกิจกรรมของโครงการนี้ก็คือการแข่งขันกีฬาภาคฤดูร้อนหรือที่เรียกง่ายๆก็คือกีฬาในช่วงปิดเทอมนะฮะซึ่งเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่อายุระหว่าง 12-20 ปีใน 5 จังหวัดชายแดนใต้สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสมาแข่งกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล และเซปักตะกร้อ โดยนัดชิงชนะเลิศจะแข่งกันในวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายนนี้ นั่นก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ ที่จังหวัดยะลา ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเชียร์น้องๆกันได้นะครับ ส่วนวันจันทร์ที่ 27 เมษายน จะเป็นการมอบรางวัลให้กับทีมชนะเลิศ พร้อมด้วยพิธีปิดการแข่งขัน ใครคือซุปตากีฬาคนใหม่ของประเทศไทย และบรรยากาศในงานจะเด็ดอย่างไร แชมป์จัดไปเร็วๆนี้แน่นอนครับ
โอ้โห ต้องแสดงความยินดีด้วยค่ะพี่แชมป์ได้แชมป์ไปแล้ว
13.5 ล้านบาทนะครับแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ต้องบอกตอนนี้ทุกคนบอกว่าเอ้ยอยากเป็นนักกอล์ฟ
โอ้โห ค่ะ
แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ยากมากนะฮะต้องซ้อมเยอะจริงๆครับ
มาที่เรื่องที่2กันเลยดีกว่าพี่แชมป์เทนนิสค่ะ แข่งขันระดับโลกของผู้หญิงเลย
อ่า
ค่ะนั่นคือเฟดคัพนั่นเองค่ะ
ครับ
ก็มีนักกีฬาคนหนึ่งที่ชื่อว่ายูเจนี่บูชาร์ด
ครับ
ค่ะ เป็นนักกีฬาเทนนิสของประเทศแคนาดานั่นเอง
ครับ
ก่อนการแข่งขันแล้วพี่แชมป์เขาก็คือจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ
อ่า
ก็บูชาร์ดเนี่ยจะได้เจอกับนักเทนนิสอีกคนหนึ่งที่ของประเทศโรมาเนีย
โรมาเนีย คือแคนาดาจะเจอกับโรมาเนีย
ใช่แล้วค่ะ
และบูชาเนี่ยเป็นตัวแทนของแคนาดา
ใช่แล้วค่ะ
ดังว่าสวยอายุเท่าไหร่นะ
21 ปีเท่านั้นค่ะ
อ่า
ก็สัมภาษณ์กันเสร็จปุ๊บก็ต้องมีการจับมือถ่ายรูปอะไรอย่างนี้แต่เธอไม่จับค่ะ
อ่า ไม่ยอมจับมือกับโรมาเนีย
ถูกต้อง แล้วต้องสุดท้ายต้องคอยดูว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นยังไง
โอ้โห
สนุกสนานแน่นอนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
หากจะพูดถึงนักเทนนิสที่สวยที่สุดในโลก ถึงขนาดได้ฉายาว่านางฟ้า แน่นอนว่าต้องยกให้กับมาเรียชราโปวา นักเทนนิสมือสองของโลกจากรัสเซีย แต่ตอนนี้มีสาวสวยรุ่นน้องขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งนางฟ้าต่อจากมาเรียแล้ว นั่นก็คือยูจินี่บูชาร์ดนักเทนนิสมือ7ของโลกจากแคนาดาแต่ล่าสุดครับ นางฟ้ามีอันต้องตกสวรรค์โดนคนวิจารณ์ทั้งโลก เพราะดันไปทำตามใจตัวเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องแถลงข่าว ระหว่างการแข่งขันเทนนิสเฟดคัพซึ่งบูชาร์ดคนซ้ายต้องแข่งกับดุนเกรูนักเทนนิสโรมาเนียมือ 72 ของโลก ปกติตามธรรมเนียมแล้ว นักกีฬาต้องจับมือก่อนแข่งดุนเกรูก็ยื่นมือจับนะฮะแต่บูชาร์ดกลับยกมือบอกไม่เป็นไรจ้าไม่ต้องจับโอ้โห งานนี้ดุนเกรูเก็บความแค้นไปลงในสนาม และเธอก็ทำสำเร็จครับ เพราะแม้อันดับโลกจะต่ำกว่าถึง 65 อันดับ แต่เธอก็สามารถเอาชนะบูชาร์ดไปได้ 2 เซตรวด แบบนี้ตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่า หัวเราะทีหลังดังกว่าเยอะเลยนะเนี่ยแม้บูชาจะออกมาพูดว่าที่ไม่จับมือไม่ได้โกรธอะไรนะ ก็แค่ไม่อยากอวยพรคู่แข่ง เพราะตอนแข่งจบฉันก็จับมือปกติ แต่คนทั้งโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันฟังไม่ขึ้น ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับในอนาคตว่าเจอแบบนี้จะเข็ดไหม และต่อไปจะจับมือคู่แข่งอีกหรือเปล่านะ
โอ้โห เป็นไงคะ จบการแข่งขันเรียบร้อยเลยค่ะ
ครับ
บูชัดเรียบร้อยเลย
ผมว่าก็คงจะมีคนสมน้ำหน้าพอสมควรนะฮะคือจะไม่ถูกกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่แล้วค่ะ อืม
เราเป็นนักกีฬาระดับโลกเลยนะครับเขาเรียกมันต้องสร้างภาพเล็กน้อย
ใช่ นิดนึง <chuckles>
นักมวยมันจะชกกันเนี่ยมัน
ยังต้อง
ยังจับมือยังมีแตะนวมอะไรเลยนี่อ่ะก็คงมีคนสะใจกันเยอะนะฮะคุณผู้ชมครับ
ทำอย่างนี้กัน ใช่แล้วค่ะ
จากเทนนิสใช่ไหมคราวนี้มาดูมอไซค์ทางเรียบ
ค่ะ นี่เลย
ซึ่งทางช่อง 3 ของเราก็ถ่ายทอดสดแล้วนะครับก็คือทางด้านของ MotoGP
ค่ะ
MotoGP ตอนนี้เนี่ยเป็นสงครามของ2คนเก่งที่สุดกับดังที่สุด
นั่นน่ะสิ
คือคนที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือทางด้านของมาร์ค มาเกสเป็นนักบิดสเปน
ค่ะ อืม
อายุนี่20เองนะฮะ20 นิดๆเป็นเบอร์หนึ่งคว้าแชมป์ติดต่อกันมาหลายปี
20 ค่ะ
แต่ว่าคนที่ดังที่สุดไม่ใช่เขาคนที่ดังที่สุดก็คือทางด้านวาเลนติโน
ค่ะ
รอสซี่
ใช่แล้ว
หลังๆอาจจะไม่ได้แชมป์นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าคนนี้เป็นคนที่ดังที่สุดในวงการเป็นชาวอิตาเลียนใส่เบอร์46ของยามาฮ่า
ค่ะ อืม
ล่าสุดที่อาร์เจนตินาโอ้โหสองคนนี้บี้กันอย่างมันเชือดเฉือนล้มคว่ำ
ทุกอย่าง
ดราม่าตั้งแต่ออกสตาร์ทจนถึงดราม่าตอนรับถ้วยแชมป์
นั่นน่ะสิ
จะเป็นมาเกสเก่งที่สุดหรือรอสซี่ดังที่สุด จัดไป
การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกที่มันและเร้าใจที่สุดอย่าง MotoGP ปีหนึ่งแข่งกัน 18 สนามทั่วโลก ใครที่มีคะแนนสะสมมากที่สุด ก็ได้เป็นแชมป์โลกในปีนั้นสำหรับปี 2015 ผ่านไปแล้ว 2 สนาม สนามที่ 3 แข่งกันที่ประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งจะแข่งกันทั้งหมด 25 รอบ มาร์ค มาเกสแชมป์โลกคนล่าสุดนำมาเป็นที่ 1 แต่แล้ววาเลนติโน รอสซี่แชมป์โลก 9 สมัยจากอิตาลี รถเบอร์ 46 เนี่ยแหละฮะ ไล่บิดขึ้นมาจากอันดับ 8 จนขึ้นมาบี้กับมาเกสได้อย่างน่าเหลือเชื่อ จนกระทั่ง 2 รอบสุดท้ายครับ รอสซี่รถเบอร์ 46 แซงมาร์ค มาเกสรถเบอร์ 93 และจังหวะนี้ครับ มาเกสพยายามจะแซงคืน แต่ว่าล้อหน้าดันไปชนเข้ากับท้ายรถของรอสซี่ทำให้เสียหลักล้ม และต้องออกจากการแข่งขันทันที ซึ่งเจ้าตัวเสียใจเป็นอย่างมาก สุดท้ายแชมป์สนามนี้ก็ตกเป็นของวาเลนติโน รอสซี่ ซึ่งตอนขึ้นรับถ้วยรางวัลครับ รอสซี่เอาใจแฟนมอเตอร์ไซค์อาร์เจนตินาเต็มที่ใส่เสื้อเดียโก้มาราโดน่าตำนานฟุตบอลทีมชาติอาร์เจนตินามาเลย แบบนี้นอกจากจะได้แชมป์แล้วยังได้ใจอีกด้วย ส่วนอันดับคะแนนสะสมตอนนี้นะครับ รอสซี่นำอยู่อันดับ 1 มี 66 แต้ม โดวิซิโอโซอันดับ 2 มี 60 แต้ม และที่ 3 อันเดรีย เอียนโนเน่มี 40 แต้ม ส่วนมาเกรสที่แข่งไม่จบในสนามนี้อยู่อันดับที่ 5 มี 36 แต้ม
โอ้โหพี่แชมป์จะบอกเป็นการแข่งขันที่สนุกมากค่ะครั้งนี้
เดี๋ยวเหลืออีก 15สนามนะฮะนี่คือสนามที่3ก็เดี๋ยวลุ้นกันสนุกครับทางช่อง
อืม ค่ะ
3 SD นะฮะ Variety ช่อง28หรือว่า38ก็ถ่ายทอดสดด้วยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมเรามาหัวเราะกันคุณวิวฮะ
38 อืม ใช่แล้วค่ะช่วงเฮียวีฮาค่ะเราก็จะเอาคลิปวิดีโอมาประชันกันค่ะพี่แชมป์
คุณมีอะไรวันนี้
วันนี้เรื่องของวิวนะคะจะเป็นมนุษย์แบบไม่มีกระดูก
มนุษย์ไม่มีกระดูก
จะเป็นยังไงต้องคอยชม
และสงกรานต์นะฮะเห็นเขาเต้นกันทั้งบ้านทั้งเมืองแต่ไม่มีอะไรจะฮาเท่าวันนี้อีกแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
รวมไปถึงนะฮะรปภ.ตัวจี๊ด
นั่นก็แบบว่าเต้นแล้วอึ้งกันไปเลยทีเดียว
รปภ.ที่ไหนไม่รู้ฮะแต่รู้ว่าตอนนี้ดังกว่าผู้เล่นทั้งโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรา
ค่ะ จัดไป
แต่วันนี้เนี่ยผมจะให้ดูการเต้นที่เจ็บตัวเป็นคลิปเก็บตกมาจากช่วงเทศกาลสงกรานต์
พูดได้เลยว่าอันนี้เหมือนเป็นมนุษย์ไม่มีกระดูกพี่โจี
น่มา
บ้าแล้ว
เต้นแบบ
ตื่นขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์เลยเพราะคนดูเป็นล้าน
อ๋อ
ทำไมอะเขาทำไม